สวัสดีครับผม
สวัสดีคะ
สวัส่ดี เอฟ ซี โอ๊ดเยา ชาแนลนะฮะ สวัสดีพี่น้องวันนี้ครับผมมีโอกาสได้มา มาบ้านพี่น้อง มาบ้านน้องเย็นพี่ละบ้านย่ายพี่ละพี่น้อง มางานน้องครับผมน้องที่ไปทหารสู่ขวัญหลานพี่น้อง ลูกของมันหน้าครับผมน้องน้องน้องสาวแม่ เอาพี่น้องฟังกันหลวงซึ่งเดจับได้ใบดำบ่หรือใบแดงบ่
สมัครเอาครับ
ฮะ
สมัครเอาครับ
สมัครเอาใช่พี่น้อง
โอ้ใช่ชาติทหารได้นี่
เออใช่ทหารเป็นยังให้เป็นยังให้สมัครเอา
กับความฝันแต่น้อยนำ
ผู้ว่าได้บ้าง
โอ้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เพื่ออนาคตนำล่ะครับ
สิไปเอาเด้อเนี่ย
เป็นยังไงวะ เป็นไหนเงินเดือนบ่ เงินเดือน
อนาคต
สี่สิบสอบได้สิบบ่
งาน
สี่สอบได้สิบเลยนะคนได้สิบเลยพี่น้องเอา ก็วันนี้ก็ซ้ำมาส่งหลานนะครับมาส่งน้องเนาะ ทุกคนนี่น้องเนี่ยไปทหารดีๆนะ ยังมีหยังมาแผ่วไพ่ เนี่ยก็สิพาเบิ่งบรรยากาศการสู่ขวัญผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นเพณีบ้านเฮาพี่น้องเนาะเอา ผู้เขาฝากว่าสีกันผู้ใด
<laughs> เอาจะฟังว่าพูดเดียวว่าแหละเนาะ
เอา
เอาผู้ใดดิ
เอาไม่ยังมัน
ผู้ใดดิ
เอาได้เลย
ผู้ใดดิก็ไม่อยากพันหนากล้องกันเนี่ย
หาบักส้มกินพี่น้อง
ตายตาย
ไม่อยากให้กินบักส่ง
วิ่ง เฮ้ยยังมาเพื่อนก็ได้กินผสม
กินเหล้าเก๊กฮวยหลายหวด
อย่างนี้ แต่เดี๋ยวครับนะครับเดี๋ยวไปเบิ่ง หมอสูตรนะ ยังไม่เจ้าสูตรนะ
แม่นค่ะ
สู่ขวัญเนาะ
บรรยากาศภายในกันค่ะ
ไปดูวิธีการอ่า แบบเป็นบ้านนะพี่น้องแบบชาวอีสานนะให้เจ้าสู่สู่ขวัญไหนเดี๋ยวท้ายผมพี่น้องเนาะ บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศก่อนสู่ขวัญ เอาคุณแม่ด้วยนี่ ยายด้วยนี่ สวัสดีแม่ได้ไหม คุณแม่นะคุณแม่ก็ไม่ได้กินอันนี้ยายนี่ คุณยาย <laughs> แม่บอกเดี๋ยวไง
เอาเว้าพ่อใหญ่เลยว่าคอยเว้า
โอ้ยไปหาไปหาพ่อ เออ ยกคำลงมา
นั่น
ขอบุญขอคุณ ขอคุณบิดามารดาจงนำคุ้มครองคุ้มครองรักษาลูกหลานเด้อผู้ที่ไปทหารนี่ขอให้เขามีอายุวันนะสุขภาละนึกสิ่งใดก็ให้ได้ดังคำมั่นคำปรารถนาทุกประการเถิดเอาไว้โอวาทลูกเต้าวัน
ว่าจังได
ตัวเขาสิไปหยังไปดีมาดี
เออไปให้มี ได้มีโศกให้ชนะมารเด้อ
เออ เออนั่นล่ะ
ไป ไปเป็นเจ้าเป็นนายที่บ้านนี่เออให้อดให้ทนนี่ทหารที่บ้านนี่บ่คืออยู่บ้านเฮานี่เออให้อดให้ทนให้ทำงานตามหน้าที่เขาบอก เขาว่าจังใดก็เฮ็ดจังซั่นอย่าไปฝืนเขาคันฝืนเขาเขาทำโทษเฮา จำเอาเด้อเอา
อืม
อยู่ดีมีแฮง เอา
อืมก็เว้าดีเป็นไปนั่นล่ะเนาะ เอ้ยว่าสิว่าจังไดก็ยังว่าอยู่ พอมันคือบ่บอกนั่นล่ะ
ไปบัด
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุสักเคกาเมจโรเปสิสิขาราตาเต จันทลิเควิมาเนติเประเทจคาเมตโรนะคหาเนเคหะวัตุหิเกเต ภูมาจยันตุเทวาสรธาลวิสเมยขะคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสวนากโรยมันตาธรรมสวนากโรยมันตาธรรมสวนากโรยมันตา สาธุเทวเทวดาอินพรหมยวันจาตุโลกบาลทั้งสี่นางธรณีศูนย์เมื่อขลานาคุดเป็นแถนลูกขาเทวดาพรหมเทวดาสักขาเทวดาเจ้าตนใดก็ดีผู้รักษาภูมิสถานที่นี้เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้ารอบซองก็ดีคือมือนี้ผู้ขาเสียทำที่ผู้ขวัญให้แก่นายเวท
ผู้มิน
เนี่ย
ผู้มิน
ผู้มิ่น
สีด
เราผู้มิ่นนามสกุล สีดำ
ำเออ
เราสิไปทหารเด้อขอให้เทพยดาเจ้าทั้งหลายอาที่ผู้ขาเส้นมานี่จงนำปกป้องคุ้มครองลูกหลานให้เขามีอายุวันคนยืนให้เขามีอายุวันนาสุขะพละตราบต่อเท่าจะได้อายุเจ้าได้ห้อยกว่าพันวัษากว่าขาเถิดสาธุ โอมชี อ้าวให้ให้ เออ โอม พระบรมราชเจ้าขัดโลกมามีคาถาบุญมีคามาทำกับคนที่มีของมาตรงมาอยู่ไว้สุขคนคนไว้ให้เป็นแง่ในโลกาคนก็มาผู้เช่นข้อผู้นอกคนเห็นใส่เป็นเดือนยังมีเรา มีคนจะเกิดยากท่านเจ้าปากที่คนถามคือคนงานที่กองที่จองนั้นทำทายงานมาได้เรื่องงานงานต่างๆที่บริวารข้อมือให้เลือนคนทั้งหลายมีของขายเต็มบ้านอยู่ในหาดในนองในหน้าน้องและหน้าหอยคนสวยจัดงามให้เจ้ามีอายุนานปานเผามาและเราสรับเลยเส้นประเสริฐนั่งบุตรีมีกันทีตั้งพระเตียมีใบให้เป็นไงตั้งไฟสวนอยู่คอยแก่หลังนั่งหัวตั้งคอนาลายมองอยู่ในจันทร์เป็นนักกีฬามีปัญญาตั้งที่ปากฉลาดที่ที่สุดใจในใจใดดังคำมาคำปรารถนาทุกประการเออ อ้าว เลื่อนอ้าว
พากันเหนียวไปสองสามดอกหวานวนกัน
มี
อันพากันผูกไฟไว้หอดประสาท ไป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 
สองคน
ไปไปเดินเด็กหน่อยเรียน เฮ้ย ว่าจะจะไปหอดไปทำตัวเป็นแดงจริงอุ้ยตายไป
เป็นนายร้อยนายพันนายหมื่นนายแสนนายล้านของเขา
เจ้าตัวมาจังไหนก็เคยล่างโคตรสามารถจะพาไป
เป็นนั่นแหละ
มันมืด
สูงเลย
มันเป็นกำตาเหลือ
กระทั่งเขาแล้วไงไปสุดๆไปเลย
ใหม่ซีนเลย ตะกุกมาโบเขียวเดินเดินแบบเดียวกัน ไปรถไปรถต้นไม้
ครับพี่น้อง ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วครับผมอ่าพิธี
เสร็จน้ำลายพง
ผมผมผมก็เสร็จลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับพิธีบายสีสู่ขวัญก็คือสู่ขวัญเลยพี่น้องมา
คนคนทหาร
แม่ครับผมมาถ่ายพี่น้องเบิ้งนะครับ วิธีการสู่ขวัญของชาวอีสานเนาะ หมอสูตรหมอถ้ำครับมา
แต่สมัยเจ้าได้สู้อยู่บ่
สู้แล้วเนาะสู้ขวัญสิละสู้ไปทหาร
ขวัญนำ
ฮะ
ให้กับขวัญนำ
เอากับพ่อแม่เนาะกับตายายไม่ยัง
ก็ยืดได้อยู่ตอนไปมาทำแล้วสู้สู้ไปเอา
บ่แม่นอันนี้ว่าสู้คนทหาร
โอ้ บ่ไอ้สู้ไปเอาเจ้าก็สู้คือกันวะเนาะ
เออคือกันสู้ไปแต่งงานกับเมียนี่ก็สู้กันพี่น้องคือกันแหละ เอามึงเอาควงสันเอาอะไรเย
โอ้โหเด้อนี่
ครับผมพี่น้องอ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ของ
เอ่อพอดีฟันมันบนนี่นะมันบนสมาธิ
ที่ว่าเจ้าจะไปทหารเนี่ยมีความรู้สึกจังไงดีอยู่บ่
เป็นทหารบอกครับก็เป็นหลวงชาติครับไอ้มือแรกก็คือไห้ที่เราบ้านครับผม
เอาให้เฮ็ดหยัง
อ๋อแม่นแล้วแต่พอไม่เคยไป
บ่เคยแล้วบ่ได้เป็นผู้ชายเนาะ
เอาเอามาสามคนหมดเลยครับอ๋อผู้ใดท่าน สวัสดีครับ
เสียงอ่อน
สิบ่เอิ้นเอาขึ้นหนา
วันน่ะซื้อ
สาวแล้วหน้าสาวแล้วหน้า
กินของก็อิ่มพี่น้อง
ที่ของก็เยี่ยม
กินอิ่มแล้วก็อยากนอนหนังท้องตึงหนังตาหย่อนได้บาดพี่น้อง
ครับผมแม่นะครับผม
เพราะว่าเมื่อคืนนอนดึก
แค่
บ่นั่งอันเฮ็ดงานนี่ล่ะ
อ๋อเห็นงาน
ครับผมจะได้กับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ดเยา Channel แล้วก็ช่องบ่าวนอนนา Channel นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามแฟนเพจ Facebook ของโอ๊ตเยาว Channel นะครับผมพิมพ์โอ๊ตเยาว Channel เหมือนกันนะฮะค้นหาแล้วครับผมเจอแน่นอนแล้วก็พิมพ์ว่าบ่าวนอนนา Channel แล้วก็เจอเลยเหมือนกันนะครับผมฝากพี่น้อง
Channel
คือบอกมีแต่ฝ่า
เข้าไปติดตามเลยพี่น้องเด้อ
บอกแต่ผู้เดียวไม่โมบอกนำค่ะ
เอา ขออยากจะบอกสมบัติเอามานี่เอามานี่สาวๆพูดกันหน่อยสาวๆ
เออดีแล้วไม่ว่า
เรามีแนวจะเว้าเราจะบอกหมดแล้ว
แม่มานะ
<laughs>
กดติดตามอย่างเดียวค่ะ
ห้ามกดถูกใจป่ะ
กดถูกใจด้วยค่ะ
ถูกใจพร้อมติดตามพร้อมกระดิ่งด้วยนะคะเนี่ยมากี่ว่าไม่ได้ยินบ่
รัวๆรัวๆ
อ่า อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ครับผมพี่น้องห่างกันเป็นโดนพี่น้องเนื้อเบิ่งกันไปโดนโซเฟอร์เฮาก็คือเก่าผู้เก่าล่ะโซเฟอร์เฮา
โซเฟอร์คนเก่าคนเดิม
แต่ว่ามื้อนี้เป็น สีหน้าบ่ค่อยดีปานใดเด้ เป็นบ่เป็นบ่สวงบ่สร้างปานใดดอก
นะ
บ่บ่แม่นพี่น้องกินกินข้าวอิ่มตาตาตามันสิคบกันแล้วพี่น้อง
ฮะ
เพราะกินข้าวอิ่มตามันสิคบกัน
อ่างทองตึง ตาย ไม่จิ้มแขวไม่คำไปเยอะหรอ
บ่บ่ต้องคำปล่อยมันคบกันจ้ะ
เออ โอเคครับผมจังไดก็คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้พี่น้องเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับ